เหยื่อลงกัดเลย แต้มแรกครับผมเขียดซิ่งครับ เอาพี่ช่อยอยู่ในนี้ว่ะ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาขอต้อนรับสู่ Fishing Boy Channel สำหรับวันนี้ก็พาน้ามาตกเขียดกับหมายหลังบ้านเช่นเคยนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็มากัน3คนนะครับผมมีปอนกินมากแล้วก็ตองครับผม เขียดก็จะเกี่ยวลักษณะแบบนี้เหมือนเคยนะครับผม <coughs> ขออภัยเรื่องเสียงเลยครับ เสียงแหบๆไปหน่อยครับวันนี้ ไปเดี๋ยวตามกันเลยครับผม ไม่เห็นหรอก เห็นแหละ
จะปล่อยมาเดี๋ยวกัดเลย ไปก่อนนะ
ไปเอากุญแจมาแล้ว ได้อยู่ วิ่งที่ไปเลย
มันวิ่งไปไหน <coughs> ยังอยู่ไหม
วิ่งละวิ่งละ
เก็บสายบัตรเลย
ตัวเล็กเนี่ย
ตัวใหญ่กัดยากที่ไพ่เนี่ย <coughs> โอ้ลงคอเลย
ไม่น่าเลย
แต้มแรกครับผมเขียดซิ่งครับ โอ้ยร้อนขาไม่ใส่กี่ขยะมา
ยังไม่ได้ก่อ ต้องผี
ห้องผีก็กัดว่ะ เหยื่อลงกัดเลย
เนี่ยตอนนี้
ไปแล้วครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ไม้แถวบ้านได้อย่างเดียวดิ อุ้ยใหญ่
เหล็กเนี่ย
ใหญ่จัดเลย
เขียดยังอยู่เว้ยเฮ้ย มาครับผมแต้มแรกของผมนะครับ เขียดซิ่งเต็มปากนะผมนะ กัดของตองเยอะนะผม ยังอยู่ไหม
อยู่ ไม่ใช่
ค่อยๆออก
หมดเลย อยู่ ไปแล้ว มันไม่อมตัวมันเล็ก
กัดกัด
ไหน
ไปแล้ววิ่งเลย
เอาริมๆเลยอะ
วิ่งมาตัวเล็ก
เหล็กหรือใหญ่ให้มันกัดเลยอะ เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับเตี้ย
ปล่อยท้ายก่อนนี่ปล่อยท้ายให้มันหยุดวิ่งซะก่อน ให้มันวิ่งไปต้องที่ก่อน
ข้าเหลียวไง
มันหยุดยัง
ลองก่อแล้วก็
ก่อเก็บแล้วก็ตุกกระตุกกดสปูนด้วยอ้าวโอ้ย
เอาเรื่อง
กลืนแล้วอ้วน
ครับ
แต้มแรกครับผม
เขียดยังดูยังใช้ได้ต่อ
เตรียมปาก กัดไปแล้วครับผม กระตุกมาทีเดียวนะครับผมโดนเลยครับนะ ย่ำอยู่นะครับผม โดนครับ ใส่ปลาเค็มนะครับผม เอ้ามาเหมือนกันนะ
ของจริง
สองตัวอู้ครับผม
โอ้โหลงขออีกแล้ววะ ลงขอเหมือนกันเลย
ตามต่อครับผมนะ
แป๊บเดียว โอ้
กัดดีมากวันนี้ ขึ้นไหน
ให้กูสัก10 บาทอ่ะกูซื้อเอา
ที่ไหน ที่บ้านหมดแล้วไหมล่ะ
อะไร
สะเดาอะ
ไอ้นั่นขึ้นได้แล้วต้นมึงอ่ะ ซื้อ
หมดแล้ว
ให้ตังค์เลย เอาไหม
แมว จะตกปลา
บ้านเนี่ย
เจ็ดขึ้น ตกปลามัน
อุ้ยไปแล้วผมกัดอีกแล้วนะครับ
อีกแล้ว
ข้าจะได้ย่อมแบตตะบ่อยให้ล่นน้ำที่
โคตรหวานนะปอน
ผมพูดกันไม่ได้นะ
วิ่งยาวตรงนี้โอ้โห ไปเร็วผม
เร็วๆพี่ตัง
มุมใครมุมมันด้วย
มันอยู่ป่า
อยู่ครับผม อยู่อีกแล้วครับนะ มาอีกแล้วครับผม
เฮ้ยใส่ ใหญ่ขึ้นมาน้อยนึงเรียกยังไม่หายเลย
เขียดยังอยู่ผมเขียดตรงนี้ได้ปลา3ตัวนะครับผม มาเดี๋ยวตีต่อผม มาครับนะมาดูครับว่าเขียดตัวนี้จะได้สักกี่ตัวครับ
เนี่ยตะบอย
ได้ไป3เลยนะฮะ ยังใช้เขียดตัวเดิมอยู่นะครับผม ลองห้ามาเป็น นี่ กัดนะผมกัดแล้วนะฮะ ดูสายออกผมนะ
ต้อง
ไซส์ป๊อกเช่นเคยนะผม ปลาเกลือส่วนใหญ่ผมนะ โอ้โหลุด แม่ ตัวที่สี่ลุด วัดเบาไปเงี้ยวะ มาตามต่อนะ เปลี่ยนเขียดมาแล้วครับผม
มันต้องเข้าหลัง ดี จ้างก็ไม่ต้องล้าง ไปไหมล่ะ
พี่กินที่บ้านนี่ คุณคนเท่าไรกันหรือว่าไปกินหมูกระทะเลย
กินลูกถาเลยแหละราคา159
เออ
ฟรีเรากินคนละกบ
เอาฟรีแล้วเลย
เออถ้ากินไม่หมด คิดนะ ตังค์นะ
ดีแฮะ
ไม่หมดคนละกบ
เคยกินไว้คนละผม
ไว้
โอ้ไปแล้วครับผม
เอาเดี๋ยว
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ขยำอยู่
ปึ๊ด ลืด
จะติดต่อ
เน้นเน้น
สายปลาเค็มครับ เขียนยังอยู่นะ
มีแต่ใส่ปลาเค็ม
ตั้งแต่ตีที่ไหนที่ยังอยู่ทุกทีวะ
เอ้าคนตกเป็นอย่างนี้แหละ
อยู่ไหนเนี่ยไปร้านติ่งไหมเห็น
อุ้ยดูดไปเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
วิ่งยาวผมวิ่งยาวครับผม ไปเราก็ยาวครับผม
ดูเครียดดิ ดูแค่ในชีกเลย
อือหือ
ย่าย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 นั่นน่ะตัวเขาเลยปล่อย
โอ้โห ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น
เขียดท้ายเขียดตัวน้อยเดี๋ยว
ไอ้เก็ตไอ้
มาอีกหนึ่งครับผม มาตามกันต่อครับนะ เก็บหมดสระครับวันนี้
เก็บหมดปะเก็บทุกสาย
<laughs> ไม่มีสายใหญ่กัดว่ะ ตอนพิกัดมุมเนี่ยลากไปนู้นเลยนู่น แต่เสือกมาหลุดข้างหน้านี่
ตัดหลังปากอะไร
ใหญ่ไล่ตัวด้วย กัดอีกแล้วอ่ะ
กัดเยอะ
นั่นไงเม็ดขึ้นละ
คือกัดเลยป้อง
ตัวรวมใจกันเยอะแบบตะบนนี้ ฮัดต่อยยึดเลย
เอามืออาชีพก็กี่ละ โดน
มันใหญ่ ไม่ใช่ อันนี้คอกมีมันมีกี่ร้อยตัว
ลุ้มมันมีลุ้มตรงนี้ ย้ายหมายมาดูบ้างผม กัดนะผม ไปแล้วนะครับ โอ้น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์ครับตัวนี้ อยู่ไหมเนี่ย กัดแล้วนิ่งเลยครับผม
ตัวได้เจ็บตกใจ
โดนครับผม เอาจนได้ครับผม เขียดซิ่งครับผมไม่ทำให้ผิดหวังตัวนี้มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับผม
ต้อง เอากบยาวมาด้วยพี่
ไปเดี๋ยวตามต่อผมมีหลายตัวครับนะ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ โอ้โห ไม่เข้าเลย กัดนะผม แต่มันจะเป็นป๊อกแท้ครับผม ไปแล้วผมนะ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เต็มปากครับผม กัดแล้วผม ไปแล้วผมนะ ซ้ายออกนะผม วิ่งเรื่อยๆตัวนี้ ไปยาว กัดไปแล้ว ส่งยาวๆผม
ได้ช่วยเกี่ยว
เอาไว้ก่อนสิต้อง ตัวไม่น่าจะใหญ่แล้ววิ่งเร็วเถอะ เขียดใหญ่ด้วย
ชิ้นใหญ่ปลาต้องเล็กเฮ้ย
ปลาต้องใหญ่ดิ โดน โอ้เล็กจริงๆ เฮ้ยอย่าสะบัดสิ เขียดรุดหรอก <laughs> รุดตั้งแต่อยู่ไหนถามอะไรเงี้ยวะ รุดไปเหลวต้อง ส่งตั้งนานติดคอปากไหม ไปเก็บแล้วตามต่อผมเดี๋ยวเขียดอีก 2-3 ตัวนะครับ ได้เขียดกุนเฮ้
เข้าบ้านแล้ว
ไปไหนต่อเนี่ย
เข้าบ้าน อัดอันมานานแล้ว ปวดแค่เอง
กัดแล้วครับผม
ฮะ
กัดแล้ว
ใช่
แต่เหมือนจะเหล็กว่ะ
มันตามกันดึบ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 
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวที่ขึ้นเมื่อกี้หรอก เน้นหรอต้อง นอนไปเลย ขุด
ต้องปล่อยมัน
ผ้าเขาต่อไม้ไปเลย ยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ย หวัดแม่งเลย ตัวแค่เนี้ย
ปอนปล่อยไหลเดียวนะ
มันหมานครับน้องๆมาสรุปผลงานรวมนะครับวันนี้ ครับทริปเขียดซิ่งกับหมายหลังบ้านนะครับ วันนี้ผลงานก็15แต้มนะครับนะ ที่เรานับไว้แล้วนะครับผม15แต้มนะครับ มีตัวครึ่งโลมัน1ตัวครับผม อะไรก็เป็นป๊อกๆหมดเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากนะช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ